ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 24 หน้าที่ 353 ถึง 356 สังสัปปติปริยายสูตร ว่าด้วย เหตุแห่งความกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมบรรยาย ที่แสดงเหตุแห่งความกระเสือกกระสนแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมบรรยาย ที่แสดงเหตุ แห่งความกระเสือกกระสนเป็นอย่างไร คือ สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ หยาบช้า มีมือเปื้อนเลือด ปักใจอยู่ในการฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง บุคคลนั้น ย่อมกระเสือกกระสนด้วยกาย วาจา และใจ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเขา คดเคี้ยว คติของเขา ก็คดเคี้ยว การอุบัติของเขา ก็คดเคี้ยว สำหรับผู้มีคติ คดเคี้ยว มีอุบัติ คดเคี้ยว เรากล่าวว่า มีคติอย่างหนึ่ง ในสองอย่าง คือ นรก มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือ กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ที่มีปกติกระเสือกกระสน กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ที่มีปกติกระเสือกกระสน เป็นอย่างไร คือ งู แมงป่อง ตะขาบ พังพร หนู นกเขาแมว หรือ สัตว์ผู้เข้าถึงกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเหล่าใดเหล่าหนึ่งแม้อื่นๆ เห็นมนุษย์แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน การอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้ คือ สัตว์นั้น ย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะ อันเป็นวิบากทั้งหลาย ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้รับผลของกรรมอย่างนี้ 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ลักทรัพย์ 3. เป็นผู้ประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้พูดเท็จ 5. เป็นผู้พูดส่อเสียด 6. เป็นผู้พูดคำหยาบ 7. เป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ 8. เป็นผู้เพ่งเล็งอยากได้ของเขา 9. เป็นผู้มีจิตพยาบาท 10. เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้ว ไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรม ที่ทำดีและชั่ว ก็ไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี มารดาไม่มีคุณ บิดาไม่มีคุณ โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ก็ไม่มีในโลก บุคคลนั้น ย่อมกระเสือกกระสน ด้วยกาย วาจา และใจ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเขาคดเคี้ยว คติของเขา ก็คดเคี้ยว การอุบัติของเขา ก็คดเคี้ยว สำหรับบุคคลผู้มีคติ คดเคี้ยว มีอุบัติคดเคี้ยว เรากล่าวว่า มีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ นรกมีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือ กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ที่มีปกติกระเสือกกระสน กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ที่มีปกติกระเสือกกระสน เป็นอย่างไร คือ งู แมงป่อง ตะขาบ พังพร แมว หนู นกเขาแมว หรือ สัตว์ผู้เข้าถึงกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเหล่าใดเหล่าหนึ่งแม้อื่นๆ เห็นมนุษย์แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน การอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้คือ สัตว์นั้น ย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะ อันเป็นวิบากทั้งหลาย ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้รับผลของกรรม อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ละเว้นขาด จากการฆ่าสัตว์ วางทันทาวุธและสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ บุคคลนั้น ย่อมไม่กระเสือกกระสน ด้วยกาย วาจา และใจ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเขาตรง คติของเขาก็ตรง การอุบัติของเขาก็ตรง สำหรับบุคคลผู้มีคติตรง มีอุบัติตรง เรากล่าวว่า มีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ เป็นคนมีสุขโดยส่วนเดียว หรือ เป็นคนมีตระกูลสูง เช่น ตระกูลกษัตริย์มหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือ ตระกูลคหบดีมหาศาลที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีเงินทองมาก มีทรัพย์ อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจมาก มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก การอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้ คือ สัตว์นั้น ย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะ อันเป็นวิบาก ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้รับผลของกรรมอย่างนี้ 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ละเว้นขาด จากการลักทรัพย์ 3. เป็นผู้ละเว้นขาด จากการประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้ละเว้นขาด จากการพูดเท็จ 5. เป็นผู้ละเว้นขาด จากการพูดส่อเสียด 6. เป็นผู้ละเว้นขาด จากการพูดคำหยาบ 7. เป็นผู้ละเว้นขาด จากการพูดเพ้อเจ้อ 8. เป็นผู้ไม่เพ่งเล็ง อยากได้ของเขา 9. เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท 10. เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและชั่วมี โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามีคุณ บิดามีคุณ โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง มีอยู่ในโลก บุคคลนั้น ย่อมไม่กระเสือกกระสน ด้วยกาย วาจา และใจ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมของเขาตรง คติของเขาก็ตรง การอุบัติของเขาก็ตรง สำหรับบุคคล ผู้มีคติตรง มีอุบัติตรง เรากล่าวว่า มีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ เป็นคนมีสุขโดยส่วนเดียว หรือเป็นคนมีตระกูลสูง เช่น ตระกูลกษัตริย์มหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล ที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีเงินทองมาก มีทรัพย์ อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจมาก มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก การอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้ คือ สัตว์นั้น ย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะอันเป็นวิบาก ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้รับผลของกรรมอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้มีกรรม เป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรม ภิกษุทั้งหลาย นี้แล เป็นธรรมบรรยาย ที่แสดงเหตุแห่งความกระเสือกกระสน